คุ้มค่า คุ้มราคา สวย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว G-Shock by G-Zap ครับผม กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับ G-Shock by G-Zap Channel นะครับ Channel ที่จะทำให้เพื่อนๆนั้นได้รู้จัก Casio G-Shock มากขึ้นครับ รวมถึงรู้ทริคดีๆเกี่ยวกับ Casio G-Shock ด้วยครับ วันนี้เนี่ยผมมาพร้อมหนึ่งไอเทมครับเพื่อนๆ เป็นไอเทมที่ต้องบอกว่าเป็นไอเทมที่อยู่ในโมเดลยอดฮิตนะ ยอดฮิตคือรุ่นไหน รอติดตามชมเลยครับ ก่อนที่จะไปชมฮะ ไปกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปของ Channel ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมเองนะครับทำคลิปออกมาเพื่อนๆได้ชมกันแบบนี้เยอะๆเลยนะครับ และที่สำคัญที่สุดจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆครับ กดกระดิ่งนะครับ อ่า แจ้งเตือนไว้เลยเวลามีคลิปใหม่ๆมา เดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่ารุ่นนี้เนี่ยมันดีมันเด่นยังไงผมถึงเอามาแกะกล่องให้ดูแบบนี้นะครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับผม กลับมากันเลยครับเพื่อนๆฮะ ก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้ที่ผมไม่ชมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นรุ่นที่เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดหรือว่า Limited Edition อะไรนะ แต่ต้องบอกว่ามันเป็นรุ่นเด่นนะครับ ราคาโดนนี่ใช้คอนเซปต์นี้ได้เลย รุ่นเด่นราคาโดนนะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับมันอยู่ในช่วงที่ราคาเขาเนี่ยลงมาอยู่ในช่วงราคาที่ดีมากๆนะครับ มีโปรโมชั่นที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนติดตามชมเลยครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นซีรีส์ท็อปของ G-Steel ครับ G-Steel อะไรเอ่ยนะครับ เพื่อนๆดูฮะ มันคือ gst-b หนึ่งร้อย xa หนึ่ง เอ ดี อาร์ ครับผม ว้าว นี่เป็นไงฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ G-Steel ที่แบบ High-end นะเปิดมาเจอคู่มือใบรับประกันแบบนี้ครับ นี่ผมไปอย่างรวดเร็วนะครับ ตัวกล่องด้านนอกเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นกล่องทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ในซีรีส์ของ G-Steel นะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ โมเดลนี้เนี่ยมันออกมาจริงๆก็ไม่ได้นานมากนะ แต่เป็นโมเดลที่ยอดฮิตมากนะครับ ในซีรีส์ บี หนึ่งร้อย เนี่ย หรือว่า บี หนึ่งศูนย์ศูนย์ เนี่ย เป็นซีรีส์ G-Steel ที่รองรับในส่วนของ Bluetooth เป็นซีรีส์แรกๆเลย เป็นตัวแรกๆเลยนะครับ แล้วก็หน้าเรือเนี่ยได้รับฉายาว่า Transformer ครับ มันเลยเท่นะครับ มันเลยดูดีแล้วก็เป็นที่นิยมมากนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ขายดีอยู่นะ ยังเป็นรุ่นที่ขายดีอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่เลิกผลิตเพราะว่ามันเป็นรุ่นฮิตนี่แหละนะครับ นี่มาถึงโมเดลนี้ครับ นี่นะครับ โมเดลนี้ที่ผมไม่ชมวันนี้เพราะว่าเป็นรุ่นที่เป็นตัวท็อปของ G-Steel นะครับ ในซีรีส์ บี หนึ่งศูนย์ศูนย์ เลยนะครับ มันท็อปยังไงนะครับ ผมขออนุญาตแกะกล่องเลยดีกว่า เออ นะครับ มันท็อปเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะเออขออนุญาตแกะเพื่อนๆดูนะฮะ นี่ขอปิดก่อนนะครับอ่าขอวางนี้ก่อนนะครับเอาละครับเพื่อนๆนี่มาชมกันเลยครับ ต้องบอกว่า ตัวที่ผมมาไม่ชมในวันนี้เนี่ยครับอยู่ในซีรีส์ G-Steel ในซีรีส์ บี หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับหรือว่า บี หนึ่งร้อย นะครับเป็นซีรีส์ G-Steel ที่ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปเลยนะ เป็นตัวท็อปในซีรีส์เลยเพราะอะไรครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็นโมเดลนะครับในซีรีส์ บี หนึ่งร้อย ที่ใช้วัสดุนะครับที่พรีเมียมนะครับแล้วก็ใช้วัสดุที่ดีที่สุดเลยนะก็ว่าได้นะครับเพราะอะไรฮะเพราะหนึ่งเลยนะครับตัวเคสของเขาเพื่อนๆจะสังเกตฮะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ เคสคาร์บอนไฟเบอร์นะครับตัวกระจกเป็น sapphire ครับเพื่อนๆฮะกระจกเป็น sapphire crystal ครับอ่า เพราะฉะนั้นโมเดลนี้ถึงเป็นโมเดลที่ต้องบอกว่าใช้วัสดุดีมากๆเพราะว่าหลายๆรุ่นของ G-Steel เนี่ยจะไม่ได้ใช้จะไม่ได้ใช้กระจก sapphire นะฮะแล้วก็ไม่ได้มีเคสเป็นคาร์บอนแบบนี้นะครับในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เด่นพอหรือยังฮะเออนะครับมาดูดีไซน์โดยรวมกันเลยครับเพื่อนๆฮะ ดีไซน์โดยรวมของเจ้านี่นะครับก็ต้องบอกว่านะครับ แน่นอนฮะ บี หนึ่งศูนย์ศูนย์ หน้าปัดหน้าเรือนของเขาเห็นไหม จะเป็นลักษณะเหมือนหุ่นยนต์ Transformer เลยเห็นไหมครับเป็นลักษณะ mechanic เลยนะครับแล้วก็ด้านในตรงนี้ นะครับเขาเรียกว่าเป็นกงจักรที่เอาไว้บอกระดับแบตเตอรี่เห็นไหมครับสวยๆเลยนะสวยๆเลยนะครับแล้วก็มีเป็นวงสีน้ำเงิน metallic ตรงกลางบริเวณนี้นะครับแล้วก็ด้านบนที่เป็นเข็มบอกโหมดนะฮะเออตัวหน้าปัดเขานี่โดดเด่นมากนะในซีรีส์ บี หนึ่งศูนย์ศูนย์ เนี่ยต้องบอกว่าหน้าปัดเขานี่โดดเด่นมากนะครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนนะฮะเออวัสดุตรงบริเวณกรอบตรงนี้นะครับเป็นลายคาร์บอนนะฮะเออเห็นไหมครับสวยๆเลยนะครับเป็นลวดลายสวยๆเลยแล้วนอกจากสวยไม่พอนะครับเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวเรือนนาฬิกาด้วยโครงสร้างนะครับเป็นโลหะผสมเรซินเห็นไหมครับ อ่าโลหะผสมเรซินก็จะช่วยให้โครงสร้างมันมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับปุ่มตรงนี้เป็นสีน้ำเงินเมทัลลิกนะครับเป็นปุ่มเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะผมเคยลงคลิปไว้หลายคลิปที่พูดถึงเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธกับโมเดลนี้นะครับเพราะฉะนั้นไปดูย้อนหลังได้นะครับเออตัว texture ของสายครับจะเป็นลักษณะของการที่เหมือนเขาเรียกว่า อ่าลวดลายมีลวดลายเล็กน้อยแล้วเวลาจับลงไปเนี่ยมันจะไม่ได้เรียบนะฮะเออเวลาลองจับลงไปเนี่ยมันจะมี texture ที่แบบว่ามีผิวสัมผัสนะครับที่หนึบหนึบมือนิดหนึ่งเออนะครับเช่นเดียวกันครับ ตรงสายสั้นเห็นไหมครับแล้วก็ตัวรัดสายตรงนี้ก็จะเป็นโลหะสีเงินนะครับรวมถึงตะขอตรงนี้ด้วย นะครับ cover back ด้านหลังนะครับเออเป็นโลหะเช่นเดียวกันครับเพื่อนๆฮะ เออเป็นแผ่นโลหะแข็งแรงเลยพื้นสายด้านหลังเป็นสีน้ำเงินครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับก็ต้องบอกว่ามันเข้าคอนเซปต์นะฮะสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะครับแล้วก็หน้าเรือนที่เป็นสีน้ำเงินนะครับเป็น blue metallic เลยเป็นไงฮะเพื่อนๆครับก็ต้องบอกว่าดีไซน์เนี่ยจริงๆเพื่อนๆคุ้นเคยแล้วนะครับผมไปอย่างรวดเร็วนิดนึงนะครับจุดเด่นของเจ้านี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับกระจก sapphire เคสคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเพราะฉะนั้นเพิ่มความแข็งแรงทนทานให้ตัวหน้าเรือนนะครับกระจกกันรอยขีดข่วนนะครับแล้วก็เคลือบกันแสงสะท้อนด้วยนะครับเคสนะครับกันแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้นเพิ่มความแข็งแรงนะครับตัวนี้ยังมาพร้อมระบบทับโซล่าครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นชาร์จแสงได้ครับเพื่อนๆอายุการใช้งานแบตเตอรี่ยาวๆ ห้าถึงสิบ ปีนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดถ้าชาร์จเต็มใช้ได้ สี่ถึงหก เดือนสบายๆนะครับหรือถ้าใช้บ้างไม่ใช้บ้างยาวๆครับมากกว่า ห้า เดือนแน่นอนนะครับการใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ทนทานมากผมขึ้นข้อให้ดูนี่คือขนาดหน้าเรือนครับเพื่อนๆฮะ ขนาดหน้าเรือนเขากำลังดีนะเพื่อนๆนะ นะครับแล้วก็เวลาขึ้นข้ออย่างที่ผมบอกว่าซีรีส์ บี หนึ่งศูนย์ศูนย์ นี่เวลาขึ้นข้อที่มันสวยนะ แล้วตัวหน้าปัดที่ คือตัวหน้าปัดที่ดู mechanic ดู Transformer เนี่ยเวลาใส่นี่มันดูเท่จริงๆเลยครับเพื่อนๆครับเออโทนสีประมาณนี้ผมว่าใครที่ชื่นชอบสีไม่แรงมากนะชอบสีนี้แน่นอนครับเออนะครับขนาดหน้าปัดหน้าเรือนกำลังดีด้วยนะครับเป็นไงครับเพื่อนๆนะฮะตัวนี้เนี่ยนะครับฟังก์ชันเขารองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนด้วยบลูทูธ smartphone link ด้วยนะครับใช้ตั้งเวลาใช้ตั้งเขาเรียกว่าตั้งค่าต่างๆของนาฬิกาได้เลยทันทีนะครับหรือเพื่อนๆจะมาตั้งเวลาผ่านเขาเรียกว่าตัวระบบ manual ที่นาฬิกาก็ได้นะครับมีเม็ดมะยมอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มต่างๆสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันกับการกดโหมดนะครับกดไฟหรืออะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนว่ามันทำให้รองรับระบบสมาร์ทโฟนด้วยมันก็ง่ายกับผู้ใช้ในการตั้งเวลานะครับอ่ะผมกดไฟให้ดูนิดนึงดีกว่าครับเพื่อนๆจะได้เห็นว่าตัวนี้ไฟเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ไฟเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆฮะ ไฟสว่างมาก <laughs> ขนาดไฟสตูสว่างนะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ไฟแบบอื้อหือจ้ามากไฟจ้ามากครับเพื่อนๆครับรับรองเวลาเปิดในที่มืดทีนี้สว่างพรึบทั้งจอแน่นอนนะครับเออแล้วผมจะให้ดูนิดนึงนะเวลากดปุ่มโหมดเนี่ยนะครับกิมมิคอย่างหนึ่งของรุ่นนี้เนี่ยนะครับเวลากดปุ่มโหมดนะฮะ เพื่อนๆจะสังเกตนะดูเข็มนะเห็นไหม เออตรงกงจักรตรงนั้นเห็นไหมครับเวลากดปุ่มโหมดแล้วตรงกงจักรตรงนั้นเนี่ยมันหมุนเห็นไหมเห็นไหมครับอันนี้คือโหมดจับเวลาเห็นไหมครับเมื่อกี้นี้เห็นไหมฮะ เวลาเราเลื่อนโหมดทีเนี่ยนะครับตัวระบบเข็มเขาเวลาเขามันตัวฟันเฟืองมันทำงานเนี่ยผมต้องบอกว่า คือมันเท่นะรุ่นนี้เนี่ยที่มันโดดเด่นที่มันเท่เพราะว่านี่แหละฮะไอตัวฟันเฟืองตรงด้านหน้าเรือนนี่แหละนะครับเวลามันทำงานเนี่ยแม่ <laughs> ผมว่าหลายๆคนชอบ ผมว่าหลายๆคนชอบเห็นไหมฮะ เออเห็นไหมตอนที่ฟันเฟืองมันทำงานเนี่ยผมว่าหลายๆคนนี่โดนใจแน่นอนเลยเออนะครับเป็นไงฮะ ดูดีนะ เออ ดูดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับ ก็ถือว่าผมมาสรุปจุดเด่นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ หลังจากดูวัสดุดูฟังก์ชันกันแล้ว ที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นคลิปว่าเป็นตัว top series ของ G-Steel นะครับ และเป็นตัวที่ราคาน่าสนใจเพราะอะไรครับ ตัวนี้เปิดตัวราคาป้ายที่หน้าช็อปนะครับ อยู่ที่ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย โดยประมาณประมาณนี้เลยนะ สองหมื่นแปดพัน กว่าๆนะครับ เกือบ สองหมื่นเก้าพัน ณ ตอนนี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจัดโปรโมชั่นต่างๆ เท่าที่ผมดูนะครับ สังเกตนะฮะราคาในช่วงนี้เนี่ยถือว่าจับต้องได้เลยกำลังดีเลย เพราะราคาเขาจะอยู่ราวๆประมาณ หมื่นสี่พัน จนถึง หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาท อยู่ประมาณนี้ครับ หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นหกพัน กว่าครับ เออ ก็ต้องบอกว่า ราคากำลังดีเลยนะ ดีไม่ดีถ้าถูกช่วงนะครับ อาจจะได้ในราคาที่ดีกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ผมบอกราคาคร่าวๆโดยประมาณนะ ถ้าเทียบกับราคาเต็มแล้ว สองหมื่นแปดพันห้าร้อย เนี่ย ก็เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถึงบอกว่ามันกำลังอยู่ในช่วงนะครับ เวลาที่ราคาจับต้องได้เลย เลยหยิบจับตัวนี้มา unboxing แล้วก็รีวิวพูดถึงให้เพื่อนๆได้ฟังนิดนึงนะครับ เผื่อใครกำลังหานาฬิกาที่คุ้มค่า คุ้มราคา สวยนะครับ ผมแนะนำเลยฮะ ตัวนี้เป็นตัวเลือกแล้วก็เป็น choice ที่ดีมากๆ ที่ผมเอามาแนะนำให้เพื่อนๆเลยครับ ออกยังไม่ได้นานมาก ดีไซน์สวยงามแล้วก็ยังเป็นที่นิยม ที่สำคัญที่สุดตัวนี้ สเปควัสดุนะครับ ถือว่าใช้พรีเมียมมาก ฟังก์ชันก็ยังดีนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาได้คอมเมนต์นาฬิกาที่ถือได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปพิจารณาว่าเผื่อใครได้ชื่นชอบโมเดลนี้อยู่แล้วนะครับ จะได้มีข้อมูลในการไปลองหามาใช้งานดูนะครับ กับความสวยและความคุ้มค่าของเจ้า G-Steel gst-b หนึ่งร้อย xa ครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับ G-Shock by G-Zap ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ